เป็นเฉพาะคนพ้นสิทธิ์อย่างเดียวไกล่เกลี่ยนี้ไม่ได้
ก็ยินดีที่ได้ เข้าร่วมงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการ
ไกล่เกลี่ยนี้ไม่ได้ก็คือในความหมายคือวงเล็บ 3วงเล็บ1วงเล็บ2 ก็ได้อยู่แล้วเพราะมันชนกัน
การส่งเสริม ทักษะ ผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติ 2562 โดยจัดขึ้นครั้งนี้
แต่วงเล็บ 3ก็ทำไม่ได้ ก็คือโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี
โดยหวังว่า
ถ้าถามว่าโทษ
จะใช้ความรู้ในการสัมมนาในครั้งนี้
จำคุกไม่เกิน3 ปีถ้าเป็นปกติ มันก็คือว่าถ้าเกิดผู้ต้องหารับสารภาพต้องฟ้องวาจาพูดแล้วไง
ไปใช้ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำสถานี
ต้องพิมพ์มือเสียประวัติแล้วไปฟ้องวาจานึกออกไหม
ภาค 3 เพื่อเป็นการขับเคลื่อน
นะครับนั่นคือ จบแพ้
นโยบาย
แต่ถ้าเกิดเรามาไกล่เกลี่ยกันนะครับ
ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน
เช่นทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ
โดยที่ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ
ในการได้รับความยุติธรรม
นึกออกไหมครับ จาก9 ล้าน หรือว่ากรณีขับรถประมาทชนคนเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ของ กระบวนการยุติธรรมทางเลือก
ไม่ได้เจ็บธรรมดานะเจ็บถึงสาหัสเลยนะ
ก็ขอเชิญชวน
สาหัสก็คืออะไรครับเสียแขนขาอวัยวะ
ประชาชน เดินเข้าไปที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำสถานี
ไม่สามารถประกอบชีวิตได้เกิน 20 วัน
ทุกโรงพักทั่วประเทศได้แล้ว
นี่คือตามปยามาตรา 297
วันนี้